วันนี้พี่โอโชคดีเจอร้านอาหารอร่อยอีกแล้วครับ ร้านนี้ชื่อร้านว่าเย็นตาโฟโกเซ็ง ชื่อร้านโกเซ็งแต่พี่โอไม่เซ็งนะครับ เพราะว่ามีเมนูให้เลือกหลากหลาย และก็อร่อยทุกรายการแน่ๆครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเรามีกำลังพอที่จะกินได้แค่จานสองจานเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าความอร่อยและรูปถ่ายที่สวยงามที่แปะอยู่ที่ข้างร้านเนี่ย มันก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าอร่อยทุกรายการแน่ๆ และบรรยากาศที่ร้านก็ดี รูปถ่ายก็สวยนะครับ ที่นั่งก็น่านั่ง อยู่ติดกับโรงแรมที่พักด้วยครับ คุณผู้ชมพิจารณาดูเมนูที่ข้างฝานี้ได้เลย เราจะพาไปสำรวจข้างในนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน และด้านในเนี่ยยังมีที่นั่งกินที่กว้างขวาง สะดวกสบาย และมีวิวที่สวยงาม ส่วนเราเลือกนั่งที่ด้านนอกนะครับ เพราะว่าอยากชมวิวริมถนน นี่คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่พี่โอรับประทานมื้อนี้อร่อยจัดเลยครับ และดูเมนูต่างๆของร้านนี้นะครับ ราคาก็ไม่แพง คนขายน่ารักใจดีด้วย อยู่ที่อำเภอสากเหล็ก จังหวัดพิจิตรครับ ใครผ่านก็ลองแวะมารับประทานกันได้ ถ้าพี่โอมีโอกาสก็คงผ่านมารับประทานอีกครับ ถ้าอยู่กรุงเทพนะร้านนี้คงจะอุดหนุนทุกวันเลยทีเดียว